ม you you want วิดีโอเซ็กซี่มีไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเจ็ดโมงหนูลงไปเคลียร์ให้ หนูก็ไม่ยอมเหมือนกันนะถ้าถ้าพี่หนูจะโดนเอาเปรียบอะ โอเค ถ้าจะคุยพี่คุยด้วย ได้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 โอเคเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวโทรกลุ่มโทรกลุ่มในอจอพี่ฮอมสวัสดีครับ พี่เต่าสวัสดีค่ะ พี่บาสสวัสดีค่ะพี่บาส เออ Why พี่ว่านสวัสดีครับ พี่เจสวัสดีครับก็ตอนแรก บอกห้าร้อยในแชทให้เมาอืม พี่นิกสวัสดีครับ อุ้ยแต่เขาให้แบบว่าอะไรนะ ให้เพชรเยอะ แล้วก็ราคาถูกด้วยมันก็แบบ เสี่ยงอะ Morning จ้าเตย morning ค่ะพี่ว่าทานข้าวยัง พี่บูสวัสดีครับ เออถ้าทีหลัง เธอพี่บ๊อบไม่ได้ติดตามเขากับ พี่ป๊อปบอกพี่ป๊อปบอก พี่โจทำอะไรอยู่คะ พี่รักสวัสดีครับพี่รัก ข่าวมาขายบ่อยไหมเมื่อวานเมื่อวานแวบมาครับ เมื่อวานมา โอ้ thank you so much เดี๋ยวเจ็ดโมงลงไปคุยนะคะพี่ใจเย็นๆก่อน พี่ป๊อป พี่ป๊อป <laughs> พี่มาละ พี่พี่เอ็มยูหนูอะเขาซื้อเพชร แล้วเขาให้ให้เหมาเจ็ดร้อยได้สองพันห้าพี่มันโกงหรือเปล่าวะเล่นหมดละ พี่ว่าโกงไหม พี่หนูโอนไปแล้วอะ รู้นี่พี่เติมที่เดิมมาส่งให้หนูดีกว่า ชิบหายละเอ้ยหนูก็คิดว่าเขาจะเป็นคน